ครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ มื้อนี้มาเอาต้นผักชูรสครับ ผักชูรสนะครับ นี่ครับ ต้นมัน เราจะมาตัดเอาไปชำครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมหาหม่องไว้ตั้งกล้องกัน นี่ครับ ต้นมัน เราจะตัด น่าจะบ่เห็น นี่ครับ ต้นมัน ต้นผักชูรสนะครับ ต้นผักชูรส เขาจะตัดไปชำ ไปให้หอยกิน ให้ปลากิน มันก็ดี ปลาหอยจะใหญ่เร็วๆ <coughs> นะครับ เราจะมาตัดกันเลย ตัดก็ได้ หักเอาก็ได้ครับพี่น้อง หักเอาก็ได้ หักเอาก็ได้ครับ เพราะว่ามันหันยอดอ่อนแหน่จักหน่อย เขาจะมาตัดเอาเลยครับ ขอพี่เพิ่นไว้แล้วครับ มันจะใบอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็จะไปเอาไปชำ นี่กิ่งมันครับ แล้วเขาก็จะไปชำครับผม ไปชำครับ เอาหักเอาเลยครับ หักเป็นกิ่งมา เอาไปชำครับ เอาไปให้ปลากินก็ได้ เอาไปให้ปลากิน เอาไปหอยกินนะครับ มันเป็นต้นผงชูรสนะครับ เพิ่นว่าปลากินหอยกินมันก็ ปลากินก็บ่คาว เวลาเฮากินปลามันก็สิบ่คาวครับ กินหอยมันก็สิบ่คาวครับ นะครับ ต้นผักชูรสนะครับผม ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผมนะครับ มื้อนี้มาเอาต้นผัก ต้นผงชูรสนะครับ นะครับ เป็นป่าตามรั้วครับผม ครับ เป็นป่าตามรั้ว ตามบ้านนาครับ มาเอาอยู่บ้านนาเพิ่นครับ มาขอเพิ่นไว้ครับผม นะครับ บำรุงปลาก็ได้ ใส่เฮ็ดกิน เอา เพิ่นว่าเอายอดมันไปลวกกินกับน้ำพริกกะแซ่บคือกันนะครับ เพิ่นว่าครับผม ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ บ้านเพิ่นอยู่นอกท่งครับผม นี่ครับ บรรยากาศนอกท่งครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ